อาร์เนอร์สล็อต ลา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  อาร์เนอร์สล็อต ลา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  อาร์เนอร์สล็อต ลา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  อะพอแล้วไอ้สัตว์ ที่เพิ่งร้องไปนะครับก็เป็นผลงานนะครับเป็นผลงานเพลงชื่อว่า อาร์เนอร์สล็อต ลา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 จากการขับร้องของ เจอร์เกนคล็อป นะครับในเกมสุดท้ายของเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่กุนซือกระโปกเหล็กชาวเยอรมันประกาศอำลาตำแหน่งอย่างเป็นทางการที่แอนฟิลด์นะครับแล้วก็ส่งมอบนะครับส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับกุนซือชาวดัชอย่างอาร์เนอร์สล็อต ลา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  แต่ณปัจจุบัน ตอนนี้ต้องบอกว่าอาร์เนอร์ ไม่ต่างจากอาโหน่งนะครับอาการหนักมากลิเวอร์พูลครับ นอกจากจะยังไม่ฟื้นนะ อาการโคม่าหนักกว่าเดิมคิดเอา สามเกมล่าสุดในทุกรายการ แพ้ ทั้งสามเกม และเสียสิบประตู โอ้โห คาบ้านสองนัดติดต่อกันเสียไปเจ็ดประตู มิเพียงเท่านั้นครับ สิบสองเกมล่าสุด ลิเวอร์พูลจากการทำงานของอาร์เนอร์สล็อต พลาดท่า พลาดท่าเสียทีให้คู่แข่ง เก้านัดนะครับในทุกรายการพูดง่ายๆว่าแพ้ไปเก้านัดจากสิบสองเกมล่าสุด โอ้โหโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันโอเคนะครับเมื่อเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคาบ้านกับ Nottingham Forest ไป แต่เมื่อคืนครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับ พี เอส วี ไอโอเฟน ทีมจาก เอเรดิวิซีลีก เนเธอร์แลนด์อะ ลีกดัชอะ โอเคเขาเป็นแชมป์ เขาเป็นแชมป์เอเรดิวิซีลีกเขาเป็น จ่าฝูง และและขณะเดียวกับที่ลิเวอร์พูลกำลังเป๋ แต่ แต่คาบ้าน คาบ้านด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งคือคือโดน โดนในถิ่นตัวเองเนี่ย สี่ดอกเน้นๆนะครับบ้านพังพินาศสิ้น สี่ดอกเน้นๆขอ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 โทษที่ที่ที่ย้ำนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตอนนี้สภาพจิตใจของ พวกพี่ๆ จะเป็นยังไง โอ้โหตอนนี้ เข้าเข้าใจว่าสภาพจิตใจน่าจะ น่าจะห่อเหี่ยว น่าจะหดหู่ น่าจะย่ำแย่แบบ แบบสุดๆอ่ะและก่อนหน้านี้ก็หายกันไปหมดแล้ว นะครับผมก็ คลานจะตามหาแล้วนะครับคลานจะตามหาแล้วก็ คือเข้าใจเข้าใจหัวอกพวกพี่ๆเพราะว่าเราก็อยู่ใน เราก็หัวอกเดียวกันเราก็คาบ้านนะฮะพวกพี่ๆคาบ้าน แมนยูแม่งก็ทุเรศพอกันคือคาบ้านให้คู่ให้คู่แข่งสิบคนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอะนะคาบ้านให้ทีมเยือนที่เหลือสิบตัวเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีก แต่แต่พวกพี่ๆนี่เขาเรียกว่าคาบ้านซ้ำซ้อน คาบ้านซ้ำซากคาแล้วคาเล่าคาติดต่อกันเพิ่งคามาสามดอก เมื่อวันเสาร์ พอมาคืนวันพุธ แทนที่อาการจะดีขึ้นโดนไปอีกสี่ดอก พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับมัน มันแน่นอยู่ในอกมันเหมือนมีก้อนอะไรไม่รู้เนี่ย มันมา มาจุกอยู่ใน ลำคอ ว่าแล้ว อย่าลืมนะครับ สภาพอากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้ กางเกงชั้นในชาย Inner to You นุ่มกระชับ เก็บทรงสวยไม่บาดไข่และไม่เข้าตูด อย่างที่ผมบอกผมใส่เป็นประจำทุกวันเพราะว่าใส่แล้วมันแห้งสบาย ไม่เกาะกุมไม่อึดอัดนะครับเหมือนกับไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่จริงๆแล้วเราใส่ที่สำคัญราคาย่อมเยามากหนึ่งกล่องมีสองตัวนะครับสีดำก็มี สีขาวก็มีหรือจะคละสีก็ได้เอาสีขาวมาคละกับสีดำนะครับหนึ่งกล่องมีสองตัวราคาย่อมเยามากแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท แถมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับวันนี้นะยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนพรุ่งนี้ยี่สิบแปดพฤศจิกายนมะรืนนี้นะฮะยี่สิบเก้าพฤศจิกายน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนมีโปรโมชั่นลดพิเศษโอ้โหดูมาจากบอบูไต่ลิงก์ไปนะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เท่านั้นยังไม่จบ ส่งฟรีอีกต่างหากโอ้โหอะไรมันจะคุ้มค่าขนาดนั้นนะฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมใส่เองทุกวันกางเกงชั้นในชาย Inner to You นุ่มกระชับเก็บทรงสวยแน่นอนครับว่าใส่แล้วมันไม่ไปบาดใครหรือตอนเดินห้างตอนเตะบงเตะบอลมันจะไม่เข้าตูดให้เราต้องเอามือล้วงแล้วดึงดึงเส้นที่มันเข้าไปในเง่าดากของเราออกมานี่คือ Inner to You ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยสั่งไปคนละหนึ่งกล่องใคร เห็นใจพวกพี่ๆใคร <laughs> ได้ได้เห็นคลิปนี้แล้วชอบใจนะจัดไปคนละหนึ่งกล่องราคาย่อมเยาสุดๆครับมีส่วนลดพิเศษแล้วก็ส่งฟรีอีกต่างหาก <laughs> อาเนอร์สโอ้ โอ้ย ลิเวอร์พูลเนี่ย เริ่มเกมกับ พี เอส วี ไอโอเฟน ผมก็รู้สึกแปลกๆนะคือ เหมือนเหมือนไม่รู้ไม่เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเล่นแบบไหนจะต้องเล่นยังไง คือเหมือนนักบอลสับสนนะฮะไม่รู้ว่าเอ้ผู้จัดการทีมวางแผนมา ให้เล่นแบบไหนคือเราจะเห็นว่าอยู่ดีๆก็ไปเหยียบบอลอยู่หน้า หน้าหน้ากรอบเขตโทษตัวเองแล้วก็ค่อยๆต่อบอลกันช้าๆ ในขณะที่ผู้มาเยือนเนี่ย เขาแสดงให้เห็นเลยนะว่ามีความกระตือรือร้น มีความ กระกระเฮี้ยนกระหือรืออะไรแบบเนี้ยมากกว่าเขาวิ่งเข้าใส่เขาวิ่งเข้าบีบ นะครับ กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เล่นในบ้านแต่ ตั้งหลัก ตั้งเกมของตัวเองไม่ได้ และแป๊บเดียวเท่านั้นเองเหมือนเดิม เหมือนที่พูดอยู่เป็นประจำนะครับว่าเกมรับ มีปัญหาอย่างจงหนัก เสียก่อน เสียเร็ว เสียง่ายเสียดื้อๆเห็นไหมครับ เสียก่อนอีกแล้วเสียก่อนเป็นประจำเสียก่อนแม่งทุกนัดและเสียเร็วแค่ห้านาทีเท่านั้นเอง แล้วมันไม่มีเหตุผลนะครับมันไม่มี มันไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นคือจังหวะที่ เฟอร์จิลฟานไดค์ปราการหลังตัวเก๋านะครับเคยได้ชื่อว่าเป็นปราการหลังที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในพรีเมียร์ลีก หรือในเมืองมนุษย์เลยก็ว่าได้ในช่วงหนึ่ง เคยได้อันดับสองบัลลงดอร์เหมือนโดนปล้นด้วยตอนนั้นน่ะ ไม่น่าเชื่อว่าระดับ ลูกพี่ใหญ่ นะระดับเฮียไดเนี่ย จะเสียจุดโทษแบบนี้ คือกระโดดแล้ว เอามือนะฮะยื่นมือขึ้นไปตบบอล สวมวิญญาณนักวอลเล่เลยโอ้โหผมนึกว่าจุงโคชิกะโซเดะอะ รู้จักไหมจุงโคชิกะนะใครใครเด็กยุค eighty แบบผมเนี่ย นะใครอายุสี่สิบกว่าห้าสิบ up ถึงจะรู้จัก จุงโคชิกะนะฮะ อยู่ดีๆไปกระโดด เอามือตบบอล ประมาณว่าแบบเฮ้ยโดนคู่แข่ง กระแทกกระทั้นเหนี่ยวรั้งมาเลยจะยกมือฟ้องผู้ตัดสินมันก็สิ้นคิดอยู่ดี คือคือเล่นเหมือนคนไม่มีสติอ่ะ เพราะว่าถ้าคุณคิดว่าคุณโดนทำฟาวล์นะครับ คุณจะยกมือทำแมวน้ำอะไร ถ้าคุณถ้าคุณคิดว่าคุณโดนทำฟาวล์แล้วจังหวะนั้นคู่แข่งทำประตูได้ อย่างไรเขาก็มี วี เอ อาร์ นะครับมาตรวจเช็คอยู่แล้วถ้าคุณทำฟาวล์จริงๆคุณมั่นใจจนจนจนขนาดนั้นซะขนาดนั้นเนี่ยไม่ต้องมายกมือยกมือปุ๊บบอลพุ่งมาชน เดชะบุญนะครับเสียแค่จุดโทษผมมองว่ามันมันสามารถเป็นใบแดงหรือใบเหลืองได้เลยโอเคอาจจะไม่ถึงใบแดงก็ต้องเป็นใบเหลืองอย่างต่ำๆแต่นี่ไม่ให้ใบเหลืองด้วย ก็ยังถือว่าโชคดีที่เสียจุดโทษอย่างเดียว อ่ะโอเค อยู่ดีๆเปิดเกมมายังไม่ทันไรเลย นะครับ ไปเสียจุดโทษแบบ ง่ายๆหมูหมู ไม่ควรเลยนะครับฟานไดเนี่ย เสียฤดูกาลนี้เสียจุดโทษนี่ครั้งที่สามแล้วนะครับ ทำเสียจุดโทษครั้งที่สามในฤดูกาลนี้แล้วนะคนเดียวเลย คือเฟอร์จิลฟานได ทีมเยือนขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่หก ขณะที่ลิเวอร์พูลก็ยังดูสลึมสลือ เหมือนคนแบบเหี่ยวแอลกอฮอล์นะเหมือนแบบตื่นมาเมาแฮงไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงไม่รู้ว่าจะตั้งหลักยังไง แต่มาตีเสมอได้ ใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีหลังถูกนำ มาตีเสมอได้นะครับมายิงตีเสมอได้ ทั้งทั้งที่ยังตั้งหลักไม่ได้ทั้งทั้งที่ยังตั้งเกมตัวเองไม่ได้เอาล่ะเราคิดแล้วล่ะอ่าโอเค นะเพราะว่าหลังจากที่ตีเสมอได้เราก็จะเห็นว่าอ่ะทีนี้ ลิเวอร์พูลเริ่มเริ่มที่จะตั้งหลักของตัวเองได้แล้วเริ่มที่จะตั้งเกมตัวเองได้แล้วเริ่มที่จะครองบอลนะครับบุก แล้วก็ขึงเกมใส่ผู้มาเยือนจาก ลีกดัช ก็ครองบอลบุกนะฮะบุกอยู่ข้างเดียวแต่ก็ยิงเฉียดไปเฉียวมาโดนผู้รักษาประตูเซฟมั่งติดบล็อกกองหลังมั่ง นะก็แต่ก็โดยโดยรูปเกมเนี่ยก็ก็ตอนนี้บุกอยู่ข้างเดียวแล้ว ขึงอยู่ข้างเดียวแล้วอัดกระหน่ำอยู่ข้างเดียวแล้ว รอว่าเมื่อไหร่นะครับประตูที่สองจะยิงแซงได้ เมื่อนั้นก็จบผมคิดในใจนะว่าเดี๋ยวก็จบนะครับคิดว่าในในคิดในใจแล้วเดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็ยิงได้ จบครึ่งแรก สกอร์ยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งผมคิดเลย อันนี้จริงใจนะ นะครับอันนี้จริงใจไม่ได้ ไม่ได้ตอแหล ไม่ได้เสแสร้งอันนี้พูดกันโกงๆคิดว่าครึ่งหลังเดี๋ยวลิเวอร์พูลคงมาจัดชุดใหญ่ โหมกระหน่ำแบบเต็มสูบบุกเป็นพายุสุริยะ อัดกระหน่ำเข้าไป ทำนบของ พี เอส วี นะครับแตกแน่นอน เฮียที่ไหนได้ อยู่ดีๆครึ่งหลัง ลิเวอร์พูลเครื่องช็อตซะอย่างนั้น อันนี้งงเลยนะฮะ อยู่ดีๆลิเวอร์พูลเครื่องช็อต เครื่องช็อตแบบ เครื่องสะดุดเลย กลายเป็น พี เอส วี ไอโอเฟนที่ครองบอลต่อบอลทำชิ่ง แล้วก็บุกกดดันใส่เจ้าถิ่นได้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลย กระทั่งมาชิงจังหวะขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นความผิดพลาดแบบเดิมๆนะครับเป็นความผิดพลาดเดิมๆเลย คือจังหวะที่ เขาลากเขาลากจี้เข้ามา คราวนี้นะฮะเปลี่ยนจากฟันไดเป็นเจ้าเก่าคืออิบราฮิมาโกนาเต้ เป็นกองหลังไม่เดินชน ไม่เข้าไปชิงจังหวะปล่อยให้เขาลากแล้วตัวเองยืนดูยืนเนี่ยยืนแบบ ยืนแบบยืนแบบ ยืนแบบยืนแบบขาตายเลยยืนแบบดื้อๆอ่ะยืนแบบ พร้อมถอย คืออยู่ดีๆไปให้เขามีพื้นที่ให้เขามีเวลาลากจี้เข้าใส่แล้วตัวเองไม่เข้าไปสกัด เสร็จพอเขาปาดบอลเข้ามาตรงกลาง มิลอชเคอร์เคสครับแบ็กซ้ายตัวจริง เอาตรงๆนะผมว่ามันน่าจะสกัดได้ มันน่าจะตัดสินใจได้เด็ดขาดมันน่าจะเข้าบอลชิงจังหวะได้ ได้ได้ ได้หนักหน่วงได้แบบ ไม่ใช่ปล่อยให้เขายิง ไม่ใช่ปล่อยให้เขาชาร์จง่ายๆคือคุณประกบมาแล้วอ่ะคุณตามประกบเข้ามาแบบเนื้อประกบเนื้อเลย แต่สุดท้ายคุณไปปล่อยให้เขาเข้า เข้าเข้าชาร์จได้ สกัดไม่ได้ทั้งนั้นที่คุณตามติดมาแล้ว นะแต่ว่าต้นเหตุเนี่ยเห็นไหมโกนาเต้ ยืนเฉย อยู่ดีๆไอโอเฟนแม่งพลิกอ่าแม่งนำอีกครั้งเป็นสองหนึ่ง เฮ้ยแค่แค่ประตูเดียวเองลิเวอร์พูลเกม เดี๋ยวตั้งหลักกลับมาได้เดี๋ยวคงเน้นเกมรุกมาอีกครั้งเหมือนครึ่งแรกอ่ะ กลายเป็นว่า ยิ่งเล่น ยิ่งสเปะสปาอีกแล้วเปลี่ยนตัวเอาสักแต่เอา นะประตูที่สามผิดพลาดอีกเหมือนกัน แล้วก็คนเดิมนะฮะโกนาเต้ เข้าบอลวืดวาด สกัดพลาด เลยเสียประตูที่สาม พอถูกนำห่าง สามหนึ่ง โกนาเต้โดนลงโทษเลยโดนเปลี่ยนออก จุดนี้เนี่ยมองได้สองมุมคือเฮ้ยก็เล่นห่วยฟอร์มหลุดก็ต้องเอาออกแต่อีกจุดหนึ่งเนี่ย เหมือนอาร์เนอร์สล็อตฆ่าเขากลางแอนฟิลด์เลยนะครับ เหมือนฆ่าเขาอะเหมือนเหมือนเหมือนฆ่าเขากลางแอนฟิลด์เลยคือลงโทษเลย เอาโกนาเต้ออกเอากราเฟนแบกลงมายืนเซนเตอร์ ส่งกองหน้าลงมาอีกคนนึงนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เอกิดิเก้เจ็บไปแล้วมีอีซักลงมาก็ส่งเคียซ่าลงมาอีกคนนึง ระบบก็เป็น สี่ สี่ สอง แล้ว ก็ไม่ดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นะซาร่าก็ทำอะไรไม่ได้ โคดี้คักโป ประตูแรกเนี่ย ลากตัดเข้ามายิงแล้วก็ โซโบซ้ำเข้า แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอีกเลย นะก็โอ้โห ต้องบอกว่าเป็น เป็นอีกเกมที่แย่มากๆ ความผิดพลาดเนี่ยเต็มไปหมดแล้วก็เหมือนเดิมจุดอ่อนยังแก้ไม่ได้คือเกมรับนะครับ เสียประตูง่ายมากเอาคู่แข่งไม่อยู่ ประตูที่สี่เนี่ยบุกเขาอยู่ดีๆคักโปไปจ่ายบอลพลาดแบบไม่น่าพลาดอ่ะคือมันเป็นลูกเบสิกอ่ะลูกจ่ายใกล้ๆนึกออกไหมครับมันไม่ใช่ลูกแบบยากเย็นอะไรไม่ใช่ลูกพิสดารอะไรไม่ได้โดนบีบอะไรด้วย คือคืออยู่ดีๆมึงจ่ายเสียแม่งซะงั้นอ่ะ เสร็จเขาเอาสวนกลับพอเขาสวนกลับปุ๊บตามเขาไม่ทันเหมือนเดิม โดนกระซวก ประตูที่สี่คาที่เลย นะ พินาศสิ้นเลย เกมรับ ยังแก้ไขไม่ได้นะครับเกมรุก จากต้นฤดูกาลเนี่ยมันยังพอแบบ พอกลบเกลื่อนได้พอพอช่วยเหลือได้ พอหวังพึ่งได้บ้าง กลับกลายเป็นว่าณตอนนี้เกมรุกก็เริ่มก็เริ่มฝืดขึ้นเรื่อยๆนะเรื่อยๆแล้วเพราะว่าสามเกมล่าสุด ยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นเอง อาการหนักแล้วนะครับ เอาตรงๆนะตามสายตาของท่านผู้ชมทางบ้านอย่างผมเนี่ย อาร์เนอร์สล็อต รอดยากแล้วครับ ผมดูว่ายังไงก็ไม่รอดเพราะว่า อาการเป๋แบบนี้มันจะอาจจะยังต่อเนื่องมันอาจจะยังไม่จบง่ายๆเพราะว่าตอนนี้ เขาเรียกว่า สภาพจิตใจนะฮะความมั่นอกมั่นใจมัน มันพินาศไปหมดแล้วมันถูกกระทืบแหลกสลายไปหมดแล้ว มันไม่หลงเหลือความมั่นใจไม่หลงเหลือความเชื่อมั่นนะครับแล้วบรรยากาศในทีมตอนนี้นี่ยิ่งแพ้เยอะๆเนี่ย มันยิ่งหดหู่สภาพจิตใจมันยิ่งแบบโอ้โห มืดมนเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คาดว่าอาจจะโดนเพิ่ม คือตอนนี้รอเวลาแล้วนะครับอาร์เนอร์สล็อตไม่ต่างจากนักโทษประหาร หรือ Dead Man Walking นะไม่ต่างจากนักโทษประหารรอวันขึ้นไปนั่งเก้าอี้ไฟฟ้า ผมบอกเลย นะว่าแล้วก็ ขอวิงวอนนะครับทั้ง เบื้องบน นะผู้บริหารของสโมสรลิเวอร์พูล และรวมถึง พวกพี่ๆเด็กหงเดอะคอปทุกหมู่เหล่านะครับ อันเมตตาธรรม ค้ำจุนโลกาครับ อย่าลืมนะครับ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกา ว่าแล้วช่วยเมตตากรุณาปราณีอาร์เนอร์สล็อตด้วยอย่าลืมสิครับว่า เมื่อฤดูกาลที่แล้วกุนซือผู้นี้มีความดีความชอบ เขาเสกให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะแล้วก็เป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ยี่สิบ นำความเริงร่านำความ สุขสนุกสนานนะครับให้กับกองเชียร์ลิเวอร์พูล ทั่วทั้งโลกา เขามีเครดิตเขามีความดีความชอบ จะไปไล่เขาออกจะไปปลด เขาออกจากตำแหน่งง่ายๆได้ยังไง มันต้องนึกมันต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ลองนึกดู ถ้าไปไล่อาร์เนอร์สล็อตออกไปไล่พี่แกออก แล้วแกจะเอาอะไรแดกแกจะเอาอะไรเลี้ยงครอบครัวฝากเอาไว้ด้วยครับทุกท่าน นะพวกพี่ๆแล้วก็ผู้บริหารของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล เมตตาธรรมค้ำจุนโลกาครับ อาร์เนอร์สล็อต ลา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  อาร์เนอร์สล็อต ลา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 ช่วยกันครับช่วยกันอาโนเอ้ยไม่ใช่อาร์เนอร์ช่วยกันครับช่วยกันอาร์เนอร์สล็อต ลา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  อาร์เนอร์ อาร์เนอร์สล็อตลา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 